เมลอนเมลอนเลย one melon one melon มาพี่น้องมา มาทายกันว่า มันจะแดงไหมเด้อ ลูกนี่ราคาห้าสิบโคนพี่น้องจ้าห้าสิบโคนก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบกว่าบาทพี่น้อง มาเด้อ
สี่โลเกือบสี่โล
สี่โลหรือเกือบห้าโล
เกือบสี่โล
มา มีดกับแบบ ว่าเข้ากันกับบักแตงโมเลยอะทุกคน มีดปากขนม้
โอ ยดูแล้วคือแบบสีคือแบบ
ไอ้อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งดูนะทุกคนหลับตาก่อน แทมแทมแทมจะคุ้มค่ามาเด้อร้อยห้าสิบร้อยหกสิบกว่าบาท ติ้ง
<laughs>
โอ้ยทำไมเป็นสีส้มอย่างเงี้ยล่ะ อืมทุกคน มันเป็นสีส้มๆอ่ะ
ไข่แดงเหรอ
แต่ว่า
ถ้าไข่แดงอะ
แต่ว่าเม็ดมันหน่อยๆเนาะเดี๋ยวปาดให้ชิม
ไข่
<laughs> ปาดให้มือกล้องชิมก่อนเด้อ ดูพี่น้อง แตงโมไร้เมล็ด
เอามันนี่นะเอามันนี่เลยนะ
เออเขาก็ปาดเป็นชิ้นหนากินเลยแตงโมไร้เมล็ดนะเนี่ย <laughs> แต่มันเป็นสีส้มอ่ะนั่นเองเนาะ
ใช่
อุ้ยถ่ายดีๆ <laughs> สเน็กคนคนถ่ายก็แบบ มันแตงโมไอ้สีดีด้าแหละเนี่ย เปลือกมันสีดำๆอ่ะเหมือนลูกนิมิตอ่ะพี่น้อง มันก็ไม่ไม่ค่อยแดงอะไรหรอก มันไม่เหมือนแตงโมไอ้เปลือก เปลือกขาวๆอ่ะอ้าวดีสเน็กชิม อืม กินซะ
อืม
นี่ พี่น้อง
หวาน
หวานใช่ไหม
หวานมาก
โอเค ถึงสีไม่ให้แต่ว่า แต่ก็หวานใช่ไหมสเน็ก
ค่ะ
มากินแตงโมนำกันนะจ้าทุกคนร้อยหกสิบบาท ถือว่าถูกอยู่นะฤดูกาลเนี่ยน่ะ โลละสิบเก้าโคนพี่น้องนี่เม็ดกับเม็ดเม็ดมันมีอยู่แต่ว่าเม็ดมันลีบลีบอืม อร่อยอืม เม็ดมัน ไม่มีเม็ดดำหรอกค่ะ มันมันเป็นเม็ดแบบนี้แหละ มาจากประเทศอะไร ลืมดูสปาเนี่ย มาจากสเปนพี่น้อง แตงโมประเทศสเปนจ้า ส่งตรงมาจากสเปนมาขายอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ โอเค บ๊ายบาย อือหือฉัน